ก็ผ่านไปอีกแล้วอีกหนึ่งปีกับตัวสัปยุทธวิญญาจารย์ของเรานะครับในปีนี้เนี่ยมีตัวละครอะไรที่เข้ามาปรับเปลี่ยน meta สร้างความขึมเข่งให้กับการเล่น สร้างความน่าตื่นเต้นในการสุ่ม skin สวยๆ skill เก่งๆ meta จ๋าๆอะไรยังไงกันบ้างบทสรุปของปีนี้กับ WineNight Gamer ตัวละครที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ครับ เปิดต้นปีมาด้วยตัวละครสายปีกสุด meta เซ็กซี่ฉายานางเอกถือดาบแดงแฟงลิถาสำหรับเสี่ยวอู่ SP ตัวละครสายปีกที่ทุกคนต่างโหยหากันมากที่สุด ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งเป็นต้นปีของตัวปีที่แล้วนะครับสำหรับตัวทางด้านของเสี่ยวอู่ SP โดยเสี่ยวอู่ SP นี้นะครับ mechanic ความเก่งไม่ต้องพูดถึงออกไปหวดยับยับตียับยับเลย แต่โดยจุดเด่นของเขาแล้วเนี่ยจารมองว่าจุดที่เป็น mechanic จริงๆ คือด้านของการ PVP อมตะไม่มีวันตายหากทีมยังมีเหลือรอดอยู่ ความสามารถของเขาโดดเด่นสุดๆเลยนะครับ เผลอเป็นตายอย่าปล่อยเอาไว้ ถ้าหากว่าคุณประมาทคุณอาจจะโดนดาบเข้าฟันโดยไม่รู้ตัว ทีมสไลด์หายเตเลเมเตร่องโดยไม่รู้ชีวิตเลยก็ได้แต่ จนมาถึงตอนนี้สิ้นสุดปี 2024 เสี่ยวอู่เองก็รับงานเป็น job ๆสำหรับทางด้านการเล่นอยู่ โดยข้อเด่นของเสี่ยวอู่คือทางด้านของการ PVP อย่างที่เกริ่นไป ความสามารถในการตีสายแทงได้อย่างดี เพิ่ม damage ประทุจุใจแทงทะลุโล่ เล่นเอายืนกันไม่ไหวเซียนตาหลิวยังร้องขยาดเมื่อได้เจอหน้าเสี่ยวอู่ SP หากว่าใครเนี่ยคิดจะปั้นให้สุดแล้วเนี่ยก็ถือว่าจารแนะนำอีกหนึ่งตัวเพราะใน PVP เขานี่เก่งจริงๆ บอกเลยว่าถ้าในอนาคตมีสามีอย่างถังซานเทพซีหลัวเข้ามาแล้ว 2 ตัวผัวเมียนี้ใครยืนได้ใน PVP ก็ถือว่าเก่งกันแล้วแหละครับ ตัวนี้เนี่ยความสวยจันให้ 5 ดาว ความเก่งจันให้ที่ 3.9 ละกัน ส่วนความอรรถรสในการเล่น แล้วก็ทางด้านของ mechanic ในการเล่น ถือว่ากลางๆอยู่ที่ 4 แล้วกันเนาะถือว่าไม่ให้เป็นน่าเกลียดกันเกินไป ตัวต่อมานะครับ ตัวละครที่เรียกได้ว่า SSR บวกที่เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ SSR บวกจริงๆนะ เก่งราวกับ SP เผลอๆเก่งกว่า SP บางตัวซะด้วยซ้ำสำหรับน้องเสี่ยวเสี่ยว SP ครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนไทยเนี่ยต่างเฝ้ารอคอยนะครับ ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้มี mechanic หรือว่าอะไรที่มันชัดเจน โดยตำแหน่งในการยืนของตัว meta ในปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยตัวละครเนี่ยเต็มกำเปี่ยม 6 ตัวอยู่แล้ว มันจะมาแทนตัวไหนจะลงใครแทนได้ แต่ท้ายสุดแล้วสิ่งที่เกิดไม่อยากเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น นั่นคือตัวน้องเซียวเซียเนี่ยลงแทนทางด้านของปีปีตง SP ทำให้รูปแบบการเล่นของทีมมีการปรับเปลี่ยน status ตำแหน่งการยืนเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยน้องเซียวเซียวมีความสามารถที่โดดเด่นในแง่ของการ PVP หรือแม้แต่การ buff ตีกระดูก ความสามารถในการล้างเขตแดนได้ราวกับดีดนิ้ว ความสามารถในการสร้าง debuff ได้ราวกับเป่าลมออกไป ซึ่ง stack debuff ของเขาเนี่ยเมื่อเปิดแหวน8ประสานกันแล้วในช่วงเวลา patch ตอนนั้น เรียกได้ว่าปีไปตรงเนี่ยเทียบไม่ติดฝุ่นเลยจริงๆ ซึ่งเป็นน้องตัวเล็กที่ความสามารถไม่ตัวเล็กอย่างขนาดตัวเลย โดยตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่จารเองก็แนะนำสุดๆนะครับ เพราะว่าความเก่งการเล่นของเขาเนี่ยถือว่าหลากหลายมากๆจนในปัจจุบันเนี่ยจะสิ้นสุดปี 2024 ตัวน้องยังคงยืนในตำแหน่งตัวละครติด meta ผู้ถือครอง speed จนถึงณปัจจุบัน ยังไม่มีใครที่จะมาแทนที่ได้ ถึงแม้จะมี SP มาใหม่มากมาย แต่น้องเซียวเซียวยังยืนได้อยู่อย่างสบายๆ ไม่มีใครที่จะมาเทียบ mechanic เขาได้ ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าในอนาคตจะมีใครที่เก่งจนล้มน้องเซียวเซียว SP ได้สำหรับตัวนี้ความสวยเต็ม 5 ความเก่งเต็ม 5 ความยืดหยุ่น mechanic แล้วก็ ability อะไรต่างๆนะครับก็เต็ม 5 เอาไปเลยเต็มๆ skin สีชมพูก็สวยใช้ตัวเดิมๆก็เท่ งานนี้ใครไม่เปิดเอาไว้เนี่ยถือว่าอาจจะเสียใจก็ได้นะ อาจจะเป็นตู้ตัวละครต่อไปของเซิร์ฟไทยเลยแหละ สายควบคุมตัวเก่งเข้ามาสาย support จะยอมน้อยหน้าได้ยังไงกับตัวละครที่ทุกคนต่างเรียกหาออสการ์ SP หลงหลงมาแล้วออสการ์ตามมาอย่างรวดเร็วสำหรับเทพแห่งอาหาร ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในช่วงแรก เก่งทางด้านของผู้พัฒนาต้อง nerf กันสักหน่อย เก่งเกิน buff stack โหดจัด กว่าน้องจะกลับมาได้เนี่ยก็ต้องมีกระดูกฟิวชั่นอะไรต่างๆกายทงกายแท้มาเสริมการเล่น น้องถึงกลับมาติด meta ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งห่างหายจากช่วงแรกไปสักพักหนึ่งนะครับจารเองก็ตกใจเหมือนกันว่าออสการ์ SP ทำไมไม่ค่อยมีคนเล่นเลย โดน nerf ไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสร้าง mechanic ในการเล่นได้มากๆ คนก็เลยยังเลือกเล่นทางด้านของมังกรขาวอยู่ จนการมาถึงของแว่นทางด้านของเปกาซัส แล้วก็ทางด้านของกระดูกแขนฟิวชั่นทำให้ตัวทางด้านของออสการ์กลับมาเฉิดฉายและพังงาดอีกหนึ่งครั้ง โดยการยืนคู่กับน้องหลงหลงที่มีกระดูกแขนฟิวชั่น 2 ปี ในส่วนของแขนที่เป็นพิเศษทำให้การเล่นคู่กัน 2 ตัว buff stack damage ได้โหดสัตว์รัสเซียไนจีเรีย จนในที่สุดนี้ไม่มีใครคิดว่ามันจะมีตัวมาแทนที่ได้ ถึงแม้ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีใครที่จะมาล้มสองสามีภรรยาคนนี้ งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเทพ 94 เนี่ยจะยังคง meta ยันไปอีกนานแค่ไหนสำหรับออสการ์ SP นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มาแทนตำแหน่งของมังกรขาว โดยมังกรขาวเนี่ยยืน meta มานานมากๆนะครับจนในที่สุดก็มีตัวละครที่สามารถมาแทนที่เขาได้ โดยออสการ์ SP นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ buff เกจได้โหดมากๆ buff stack ได้ดี แต่ข้อเสียเลยคือเขาไม่สามารถเร่ง turn ได้นะครับ โดยการตำแหน่งของเขาเนี่ยคือการมาแทนมังกรขาวที่สามารถดึง turn ได้ แต่เนื่องจาก mechanic การเล่นของทีมในอนาคตเนี่ยคือการปล่อยไหลเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมีการดึง turn ปล่อยให้มันเล่นตาม step ความเร็วของตัวละครในทีมเรา ตาม step จังหวะในการเล่นไปเลย โดยออสการ์ SP นะครับใครคิดจะเปิดหาเนี่ยก็ต้องลังเลกันเล็กๆน้อยๆสำหรับฐานะของการหากระดูกแขนฟิวชั่นแล้วก็แหวนพิเศษเปกาซัสทำให้ตัวละครน้องเนี่ยเก่งนะเลยต้องมีเงื่อนไขบ้างเล็กๆน้อยๆในกรณีที่ใครคิดว่ามังกรขาวยืนยงคงกระพันอยู่แล้วก็ยังสามารถเอาเล่นไว้ได้ เพราะหลายๆคนในเซิร์ฟเวอร์นอกเนี่ยก็ยังมีเล่นกันอยู่ โดยความเก่งของออสการ์ SP จันให้อยู่ที่ 5 ดาว ความสวยเนี่ยเอาไป 5 ดาวเลยตรงอนิเมะมากๆนะครับ ส่วนความยืดหยุ่นในการเล่นเนี่ยจะขอให้แค่ 3.5 ก็พอ รู้สึกว่ามันเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขในการมีแหวนพิเศษอะไรต่างๆขึ้นมาเยอะนิดหน่อยทำให้การเล่นมังกรขาวในช่วงแรกที่เรามีกระดูกฟิวชั่นดูจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ในกรณีที่ใครคิดจะ rotate เปลี่ยนเลยเนี่ยก็ต้องซุ่มสุดตัวในเอากระดูกฟิวชั่นแล้วก็แหวนปีกษัตริย์กันสักหน่อย ตัวละคร SC เข้ามาเป็นขโยงในที่สุดก็มีตัวละครที่ทำให้เราผ่อนคลายได้กับตัวละคร SSR บวกน้องเจียงนานๆหรือกระต่ายอรชรในภาคที่ 2 ของฐานเริ่มทดปลดแดนนั่นเองโดยตัวละครนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่มีความโดดเด่นใดเลยนอกจากความสวยความน่ารักนะครับไม่มีใครเนี่ยได้เล่นเลยสำหรับทางด้านของการเปิดเล่นหรือเปิดใช้งานได้จริงๆนอกจากจะไปเล่นในยกพลในการลงสังเวียนกระทะอะไรต่างๆเพราะความสามารถน้องเนี่ยเหมือนเสี่ยวอูบวกกับเสี่ยเย่ไหล damage ได้เรื่อยๆอย่าให้น้องได้ฆ่านะครับฆ่าไหลเรื่อยๆจนหมดทีมได้เลยไม่สนแท้งไม่สนอะไรทั้งนั้นเตะทะลุแท้งทะลุอมตะได้เลยในทันที โดยน้องเจนนานี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพักผ่อนได้ในกรณีที่เราต้องการดอกแล้วก็เก็บตัวจากตู้เจนนานเพื่อไปสู่ตู้อื่นเนื่องจากการเปิดตู้ละคร SP ที่เรียงต่อกันมานานนะครับทำให้มาเจอเจียงนานๆหลายๆคนก็ต้องเบรกพักกันสักหน่อยถ้าใครจะเปิดต่ออีกเนี่ยก็คงลำบากยากเย็นกันเหลือเกินแต่ก็มีบางคนนะครับที่ เป็นสายปีกโดยตรงนะก็เรียกว่าเป็นสายตัวยงสำหรับสายปีกก็คงจะเปิดแหละแต่โดยตัวจารย์เองแล้วเนี่ยจารย์เดาไว้ว่าตัวเองจารย์จะข้ามนะครับถึงแม้ว่าจะอาจจะเจอลำบากในเรื่องของการไม่มีตัวละครแล้ว buff ใน วัยรุ่นตี5หรืออะไรต่างๆจะไม่ค่อยดีแต่ก็ต้องยอมข้ามเพื่อที่จะเก็บไปในอนาคตเนื่องจาก SP ต่อกันเยอะมากๆถ้าเราไม่พักสักตู้หนึ่งเลยเนี่ยเราจะไม่มีช่วงเวลาที่พักเลยเพราะเรื่องสังเกตที่ผ่านมานะครับ4ตู้ละคร SP เรียงกันเรียกได้ว่าเปิดกันจนตัวสนั่นตัวระเบิดเพชรกระจายนะครับถ้ายังไงเนี่ยยังไงตู้นี้ก็คงต้องเก็บ save กันซะหน่อยนะครับความสวยงามเต็ม5 mechanic แล้วก็การเล่นเนี่ยจันว่าจันให้แค่3เท่านั้นนะการจะปั้นให้เก่งเลยคงต้องเพิ่ง5ดาวแดงกระดูกต่างๆไม่งั้นความแรงก็ไม่มีเตะใครก็ไม่เข้าโดนสะกิดทีเป็นหลับโดนขยิกทีเป็นตายโอ้ไม่ไหวเลยแม่เจ้า ก็สิ้นสุดการรอคอยสำหรับตัวละครที่ทุกคนต่างเฝ้ารอกันมากที่สุดพร้อมกับกิจกรรมในตอนนั้นคือฉลองครบรอบ3ปีกับตัวถังซานเทพเสลัวนะครับความหล่อความเท่ไม่ต้องพูดถึงความเก่งงัดมาเต็มประตูนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้มาตัวเดียวเนี่ยเคลียร์ทุกตัวละครสายค้อนทั้งหมดที่มีอยู่ในกระดานเกลี้ยงลงกระเป๋าลงถังขยะกันไปเลยกับถังซานเทพเสลัวโดยณตอนนั้นเนี่ยถังซานเทพเสลัวเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์การเล่นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ stack การเล่นแบบ damage การเคลียร์แบบ1 turn แบบที่6ปีกทำน้องก็สามารถทำได้เก็บ stack ก็เก็บได้ดีนะครับเผลอๆเก็บได้ดีกว่าถังห้าว SP ที่เป็นพ่อของเขาซะด้วยซ้ำดังนั้นมันสามารถลงแทนได้ทุกตำแหน่งจะเล่นต้นเล่นกลางเล่นปลายจะเล่นตอนไหนก็เล่นได้ไม่ต้องห่วงว่า damage จะไม่เพียงพอถ้าหากว่า buff ของเราเนี่ยเพียบพร้อมและดีจริงมีลงหลงมีออสการ์ มีตัวละคร sup ต่างๆกระตุกวิชั่นดีๆเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์การเล่นได้เป็นอย่างดีครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยจะลองเล่นแบบแหวน9ลงทางด้านของสุดขีด ทำแทน 6 ปีกได้เลยในทุกอย่างเผลอๆเล่นประหยัดเวลากว่า 6 ปีกซะด้วยซ้ำก็อย่างที่บอกไปนะครับความแรงเนี่ยก็คงอยู่กับตัวละครที่เป็นสาย sup ต่างๆสายควบคุมที่มาช่วยในการ boost ต่างๆด้วยนะโดยร่าง skin ถอดเสื้อเดี๋ยวบอกเลยว่าใครเนี่ยไม่เอาเนี่ยถือว่าน่าจะเสียดายนะเพราะว่ามันเท่มากๆเลยเก่งไม่รู้ความเท่ไว้ก่อนแต่มันดันเก่งซะด้วยเรียกได้ว่าข้อดีเขาเนี่ยดีทุกด้านเลยนะครับในการเล่น เก่งทั้งบุญทั้งบูขนาดนี้เนี่ยจะไม่เปิดหาก็คงไม่ได้นะครับสำหรับหน้าตาความหล่อเท่เอาไปเลยเต็ม5นะครับความเก่งก็เต็ม5นะครับ ก็เรียกว่าความยืดหยุ่นในการเล่นหรือว่าอรรถประโยชน์อะไรต่างๆจัดก็ให้เต็ม5เพราะว่าการใช้งานของเขาเนี่ยสามารถ adapt ลงแหวนได้ต่างๆมากมายจะเล่นเป็นต้น turn กลาง turn ปลาย turn อย่างที่บอกตอบโจทย์ทุกๆด้านเลยเหมือนมีทุกตัวละครที่เป็นสายค้อนนักตอนนี้อยู่ในตัวละครตัวเดียวไม่เปิดหาไม่ได้ไม่เปิดหาแล้วอาจจะเสียใจภายหลังก็ได้ นะครับ ลูกมาพ่อมาแม่ไม่มาได้ยังไง R in SP สายควบคุมที่เรียกได้ว่าสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนได้อย่างมากมายนะครับอยู่ดีๆก็โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว R in SP พอมาลงปุ๊บแทนตำแหน่งได้ทันทีตัวละครที่เขาแทนเนี่ยก็คือทางด้านของเทพสมุทรโพไซตง SP นะครับ โดย R in SP เนี่ยเป็นตัวละครที่เสริมการเล่นในการเล่นแบบเขตแดนหรือการเล่นแบบเขตคือข้อจำกัดของเกมนี้เราจะไม่สามารถเปิดเขตแดนได้มากกว่า1เขตแดนในขณะเล่นในสนามนะครับแต่การมาของอาอินทำให้เราสามารถมีเขตแดนได้มากกว่า1เขตแดนดังนั้นการเล่นของเราบอกได้เลยว่าแสบตาแสบจอแน่นอนเปิดเขตแดนกันให้เต็มสนามกันไปเลยนะครับยิ่งเขตแดนมากเท่าไหร่การ buff stack damage ของเขายิ่งแรงยิ่งเสริมมากขึ้นเท่านั้น mechanic ในการเล่นถือครองแหวนต้นไม้ก็ย่อมตอบโจทย์ในการเล่นของเขามากๆยิ่งมายืนคู่กับน้องเซียวเซียวที่เป็นตัวละครสาย speed ก่อนหน้านี้ยิ่งเข้ากันเข้ากันนะครับ speed boost speed debuff speed stack damage ครบถ้วนในทุกๆด้านโดย INSP นะครับจะเล่นแบบแหวน8จะเล่นแหวน4ก็สามารถเล่นได้เลยในทันทีดาวไม่ต้องเยอะแต่ความแรงที่ buff ออกมานั้นตอบโจทย์การเล่นได้เป็นอย่างดี ก็คือเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเก่งได้โดยที่ไม่ต้องมีกระดูกฟิวชั่นเท่าด้วยซ้ำแต่แนะนำว่าให้เอากระดูกเฉพาะจากตู้ตัวละคร2ชิ้นมาติดไม้ติดมือซะหน่อยจะได้เล่นง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นเสริมพลังจิตให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับความสวยเต็ม5ความเก่งเต็ม5ความยืดหยุ่นอะไรต่างๆเต็ม5เก่งทุกด้านจริงๆ PVP ก็ตอบโจทย์ในตีกระดูกกับ buff แรงเวอร์เวอร์เรียกได้ว่าเทพสมุทรเนี่ยชิดซ้ายไปเลยทางด้านของตัวปีไปตรงชิดขวาไม่มีใครยืนอยู่พวกนั้นเนี่ยไปรับ job ขายก๋วยเตี๋ยวกันเลยมั้งเจอแย่งงานกันหมดเลย อีกหนึ่งตัวละครสายปีกที่เราก็รอคอยก็คือหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์น้องจูจูชิงเทพแห่งความเร็ว SP นะครับเป็นตัวละครที่หลายๆคนต่างเฝ้ารอคอยคู่กับใต้มู่ปายแต่ในปัจจุบันใต้มู่ปายยังไม่มานะโดยจูจูชิง SP นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เสริม mechanic มาจากร่างดั้งเดิมที่เป็น SSR ครับคือความสามารถของเขาเนี่ยก็คือแค่อัปเกรดจากร่างเดิมขึ้นมาให้เก่งแบบเก่งโคตรๆนะครับแต่ความสามารถในการเล่นแล้วก็รูปแบบ mechanic มันจะยังเหมือนเดิมคือสายตาประทับต่างๆมีความสามารถในการหลบ skill ที่เป็น single target ใน PVP นะครับแต่โดยถ้าให้จารย์เปรียบเทียบ2ตัวละครสายปีกเนี่ยกับทางด้านของเสี่ยวอู SP เซียวอูเก่ง PVP มากกว่านะครับแต่ถ้าในแง่ของการตีกระดูกตีดาบต่างๆต้องการทำ damage จูจูชิงตอบโจทย์ครับความสามารถในการ stack ในการ buff ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆรวมถึง stack damage ของเขาเนี่ยสามารถเก็บได้ถึง 999 stack เลยนะครับเรียกว่าเยอะจะไม่รู้จะเยอะยังไงข่วนจะนิ้วหักกันเลยนะ damage แบบพุ่งพรวดๆถึงแม้ว่าดาวตัวละครจะไม่น้อยเนี่ยก็สามารถดาวตัวละครจะไม่เยอะอ่ะก็สามารถ ถึงแม้ว่าดาวตัวละครจะไม่เยอะนะครับขั้นต่ำ minimum 2ดาวแดงจารลอง test มาแล้ว damage พุ่งดีมากๆครับบอกเลยว่าตอบโจทย์ในการเล่นได้เป็นอย่างดีแต่ในแง่ของการ PVP อาจจะบอบบางสักเล็กสักน้อยเพราะความสามารถของเขาไม่ได้เสริมด้านนั้นซะเยอะนะครับนอกจากเราจะมีกระดูกฟิชชั่นเสริมในการเล่นซึ่งจะแตกต่างจากตัวเสียอู SP ที่มีความสามารถในการอมตะ boost damage ในระหว่างที่คืนชีพต้านทาน CC ได้หากว่าฟื้นคืนชีพก็อย่างที่บอกไปครับมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันของแต่ละตัวละครใครชอบเล่นแนวแบบแนวตีกระดูกอะไรต่างๆหรือถูกใจน้องจูจูชิง SP ที่มาจาก SSR อยู่แล้วนะครับที่ว่าชอบร่างดั้งเดิมพอมาเป็น SP อย่าพลาดที่จะเปิดหาบอกเลยตัวนี้ข่วนมันๆตีมันๆมากๆนะจารย์เพิ่งลอง test ไปบอกเลยชอบเลยอ่ะถูกใจใช่เลยต้องปั้นขึ้น5ดาวแดงเปิดแหวน8ซะหน่อยละ โดยโมเดลความสวยนะครับจะบอกเลยว่าเต็ม5สำหรับน้องจูจูชิงนะความเก่งในด้านของการตีกระดูกเนี่ยก็เต็ม5แต่ว่า PVP เนี่ยอาจจะให้แค่ประมาณ3นะครับเพราะว่ามันไม่เก่งจริงๆเนี่ยเว้นแต่ว่า damage ของเราเยอะจนสามารถปิด job damage ของเขาได้ปิด job ตัวแทงเขาได้ซึ่งต่างจากเสียอูที่มันแทงทะลุแทงได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่ามันก็คงควรจะเล็บหักแหละถ้าลงใน PVP แต่ถ้าลงในตีกระดูกเนี่ยบอกเลยว่าแสบปีกตัวไหนมาเหอะพร้อมสู้พร้อม fight หมด buff stack หนูโหดนะใครจะมาสู้หนูได้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับน้องจูจูชิง SP รักน้องชอบน้องเก็บตัวให้น้องด้วยนะตัวนี้สวยจริงๆเสร็จสิ้นจากสายปีกน้องจูจูชิง SP นะครับก็ต่อกันด้วยตัวละครจากภาคที่2สายค้อนตัวใหม่ที่จะมาเขย่าบัลลังก์ถังซานเทพเสลัวสำหรับ น้องแมงป่องเหมันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ mechanic เก่งและดีมากๆนะแต่ด้วยความที่ถังซานเทพเสลัวเนี่ยเขามีกระดูกเฉพาะมีแหวนเฉพาะของเขาอยู่แล้วทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานยังไม่ค่อยสั่นคลอนเท่าไหร่นะครับแต่กรณีที่ใครเนี่ยยังไม่มีตัวละครสายค้อนดีๆตัวแมงป่องเหมันถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ในการเล่นได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วย stack ที่แรงตามค่า cri damage ที่เสริมการเล่นได้เป็นอย่างดีรวมถึงการ buff ของตัวเองที่เสริมการเล่นกับผลึกน้ำแข็งทำให้ damage ที่ผลออกมาเนี่ยบอกเลยว่าแรงแกงยังหกแม่ค้ายังร้องเด็กร้องไห้กันระนาวสำหรับความแรงของน้องแมงป่องนะครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยน้องแมงป่องยังไม่มีคนเล่นกันอย่างมากมายอาจจะด้วยบางคนปั้นถังซานเทพสรัวกันไว้แบบสุดลิ่มทิ่มประตูก็เลยไม่คิดว่าจะปั้นตัวใหม่กันให้เหนื่อยๆเพราะว่า damage มันก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วแต่ในกรณีใครยังไม่ค่อยมีฟิวชั่นหรือยังไม่ค่อยมีแหวนพิเศษน้องแมงป่องถือว่าเป็นตัวละครที่น่าตอบโจทย์ในการเล่นมากๆบอกเลยว่าแรงกว่าถังซานเทพสรัวแน่นอนในกรณีชนกันแบบของเท่าๆกัน อันนี้หมายถึงของกระดูกเฉพาะด้วยนะครับ เพราะเนื่องจากกระดูกเฉพาะของน้องแมงป่องเนี่ยอาจจะยังมีไม่เยอะและยังไม่ค่อยมีใครปั้นกันแบบจริงๆจังๆทำให้ในตัว meta อาจจะยังไม่ค่อยได้พบหน้าพบตาน้องสักเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกันแบบ1ต่อ1ของแหวน passive เทียบแหวน 8 แล้วน้องแมงป่องบอกเลยว่า damage กินขาดขาดของดีสีถนนชัยสุดๆเลย ใครที่คิดว่าอยากจะลองเล่นสายค้อนตัวใหม่ที่ไม่อยากเล่นเหมือนคนอื่นที่เป็นถังซานเทพเทลัว ก็เก็บตั๋วหอบผ้าหอบผ่อนไปรอน้องแมงป่องเหมันกันได้สำหรับตัวนี้โมเดลตัวละครเหมือนภาค 2 เป๊ะๆเอาไปเลยเต็ม 5 ดาว ความเก่งจันก็ให้เต็ม 5 ดาว การเล่นหรือว่าเขาเรียกว่า adaptive การเล่นเนี่ยจันก็ให้เต็ม 5 ดาวเช่นเดียวกันนะครับ PVP ก็ดูดี ตีกระดูกก็ดูดี PVP แช่แข็งได้ ตีกระดูกระเบิด damage จากน้ำแข็งได้ งานนี้จวบจวบเลยแหละ ภาค 2 ตัวแรกมาแล้วภาค 2 ตัว 2 รออะไรขอเข้ามาแซงๆกันซะหน่อยกับน้องซันซื่อนะครับก็เป็นตัวละครสายโลแทงสำหรับตัวใหม่ ที่เขาว่ากันว่าคือ New Meta of the Senta Liu แต่ในปัจจุบันหลายๆคนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสำหรับตัวเซียนต้าหลิวออกนะครับเนื่องด้วยจากเซียนต้าหลิวเนี่ยกระดูกฟิวชั่นเยอะและผลลัพธ์การเล่นเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ แต่ถ้าพูดถึงการให้เกรดเรามีออสการ์การให้เกรดเพียงพออยู่แล้วนะ แต่ในกรณีที่ยังเล่นเซียนต้าหลิวอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่า mechanic การเล่นตามค่า HP รวมถึง stack ที่ได้จากตัวแขนฟิวชั่นและกายแท้วิญญาณยุทธของเขาเนี่ยตอบโจทย์ในการเล่นกับทีมมากกว่าทางด้านของน้องเต่านะครับแต่ถ้าเทียบแบบ one on one ก็อารมณ์เหมือนน้องแมงป่องเลย น้องซันซื่อเต่าของเราเนี่ยดูดีมากกว่านะครับ เพราะด้วยตัวใหม่เขาเลย buff ให้ดีกว่าแต่ว่าใครจะไปเล่นตัวใหม่ที่ยังไม่มีฟิวชั่นกันล่ะเซียนต้าหลิวทำไว้เยอะขนาดนี้จะเปลี่ยนใจก็คงคิดกระไรอยู่ เอามาถึง HP ก็รู้ได้ เอามาสื่อ speed ก็ดูดี ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่ค่อยได้มีการจับเปลี่ยน rotate นะครับ เรียกได้ว่าแมงป่องเนี่ยยังเห็นคนเล่นอยู่บ้าง อาจจะด้วยซันซื่อเนี่ยเป็นแค่ SSR บวกเลยดูด้อยค่าหรือเปล่า แต่ความสามารถของเขาเนี่ยถือว่า buff ดี ในกรณีที่ใครเนี่ยยังไม่มีเซียนต้าหลิว ตัวนี้เนี่ยจะแนะนำเลยว่า buff ดีมากๆนะครับ เอาไปเล่นโล่ก็ดีเล่นแท้งก็ดีนะครับสำหรับลง PVP ก็โหดตีกระดูกก็ buff ได้อย่างจัดจ้าน ถ้ายังไม่มีตัวละครในดวงใจตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับทางด้านของโมเดลตัวนี้เนี่ยจะว่ามันก็หล่อเท่ใช้ได้นะครับ5ดาวออฟแลความเก่งเนี่ยอาจจะด้วยไปสู้ตัวละครที่มีฟิวชั่นอยู่แล้วไม่ได้ เอาไปสัก 4.5 ก็แล้วกันนะครับ ส่วนทัน Adaptive ทางด้านของความยืดหยุ่นการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยจารถือว่าให้แค่ 3 แล้วกันเพราะเนื่องด้วยจะไปสู้กับตัวละครที่เขามี mechanic ในการเล่นที่หลากหลายกว่าเนี่ยค่อนข้างยาก เนื่องด้วยจากองค์ประกอบหลายๆอย่างของตัวซันซื่อเนี่ยมันต้องการเรียกได้ว่าทีมหนุนนำสักนิดหน่อยกับของที่มีเยอะๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันก็ไปสู้ตัวละครที่เป็นระดับ SP ยาก ใครที่จะไปทำกระดูกฟิวชั่นให้น้องใหม่ก็คงคิดแล้วคิดอีก เนื่องจากเซียนต้าหลิวเนี่ยกระดูกฟิวชั่นเขามาหลากหลายชิ้นมากๆ ในขณะที่ตัวซันซื่อปรากฏกายเข้ามาในเกมเนี่ยกระดูกเซียนต้าหลิวเพิ่มอีก 2 ชิ้น หนึ่งในนั้นเป็นฟิวชั่นอีก 1 ชิ้นนะครับเรียกได้ว่าหนุนนำเซียนต้าหลิวกันสุดๆ เราไม่เข้าใจเลยว่าจะทำตัวละครเต่าเข้าเกมมาทำไม ในเมื่อมึงจะทำกระดูกฟิวชั่นให้เซียนต้าหลิวเพิ่มนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็อยู่ในกระเป๋ากันยาวๆเลย เอาไว้แค่เอาค่าความสัมพันธ์ก็เพียงพอเล่นได้จริงก็คงไม่ค่อยมีคนเล่นเลย อารมณ์เหมือนเจียงนานๆที่มีไว้แค่ประดับกระเป๋าเท่านั้น ปิดท้ายปีตัวละครสุดท้ายสร้างความฮือฮากันไปเลยสำหรับเซียวไป SP ตัวละครน้องปลาฉลามขาวสุดน่ารักของเรา โมเดลร่าง SSR ว่าดูดีแล้วโมเดลร่าง SP โคตรน่ารัก เป็นแค่ระดับ SP เนี่ยโอ้โหมันจะอะไรขนาดนี้เรียกได้ว่าร่างดั้งเดิมไม่ต้องใส่ skin เนี่ยก็ดูดีสวยงามอลามฉามากๆสำหรับตัวนี้นะครับและหลายคนก็จะบอกว่าตัวนี้ลงแทนหลงหลงหลายๆคนบอกว่าตัวนี้ทำให้หลงหลงตกกระป๋อง แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าหลงหลง SP ของเราเนี่ยพกกระดูกฟิวชั่นมา 6 ชิ้นทั้งตัว แสงทองอลามขนาดนี้ แสงเจริญจัดจ้าขนาดนี้เสี่ยวไปตัวเปล่าๆจะมาแทนที่ได้ยังไง อาจจะด้วยแต่ละคนเนี่ยอาจจะอยากปรับเปลี่ยน rotate วิธีการเล่นอะไรต่างๆนะครับแต่หลังจากที่จารย์ได้ลองดู meta ในการเล่นของเซิร์ฟนอกหลายๆทีมแล้วนะพวกทีมระดับสุลต่านเขาก็จะเลือกแทนออสการ์นะครับเพราะว่าหลงหลงเนี่ยมันมี buff 6 ชิ้นของกระดูกฟิวชั่นรวมถึงพรที่หลงหลงให้เนี่ยก็ไม่ได้ซ้อนทับกับตัวเซียนต้าเขาเรียกว่าไม่ได้ทับกันกับตัวน้องเสี่ยวไป ดังนั้นมันซ้อนทับกันได้ buff แบบสีเหมือนกันหลงหลงจะเป็นภาษาจีน ส่วนเสี่ยวไปจะเป็นน้องดุกดิกปลาฉลามอยู่บนหัว ซึ่งมอบค่า mechanic ให้แต่ละสายที่แตกต่างกันอารมณ์คล้ายๆหลงหลงเลย ตัวนี้บอกเลยว่ายังไม่ค่อยมีการเห็นผลลัพธ์ความเก่งของเขามากมายขนาดนั้น เพราะว่าตัวละครเพิ่งเข้ามาเดือนธันวานี้เมื่อตอนกลางๆเดือนนี้นี่เองทำให้ตัวคนที่เป็นระดับ5ดาวแดงได้เนี่ยก็ต้อง ของจับๆหน่อยนะครับ ก็มีปรับเปลี่ยนเล่นอยู่บ้างบางทีม 2 ทีม แต่คิดว่าในอนาคตถ้าเสี่ยวไปเนี่ยมีกระดูกฟิวชั่นส่งเสริมอะไรดีๆ ก็น่าจะมาลงเป็นตำแหน่งตัวจริงเบียดเบียดกับออสการ์ SP กันได้เลย เพราะยังไงยังไงหลงหลงจันว่า mechanic ความสามารถของเขาไม่มีใครแทนที่ได้จริงๆ buff เฉพาะสาย cri damage ATK HP ของดีแบบนี้ใครจะกล้าทิ้งลงโมเดลความสวยจันให้ 10 เลยเต็ม 5 นะครับ เต็ม 5 แต่จันให้ 10 โคตรสวยโคตรดี ความเก่งเอาไปเลยเต็ม 5 ส่วนทางด้านของการยืดหยุ่นในการเล่นเนี่ย จริงๆ ด้วยความสามารถของเขาเนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆร่างดั้งเดิม แต่ว่าเสริม mechanic ให้มีความแตกต่างรวมถึงมี debuff เพิ่มมากยิ่งขึ้น เอาไปสัก 4.99 ก็แล้วกันไม่เต็ม 5 เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง ตัวนี้ก็เพียงถึงตัวละครที่จานเนี่ยเล็งเอาไว้ว่าจะต้องจัดมันให้ได้อย่างแน่นอนสำหรับเซียวไป SP คงเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยประมาณปีหน้าไปเลย ตัวละครที่จานเนี่ยพูดในวันนี้มันจะเป็นตัวละครที่เรียงกัน ยังไงก็ลองวางแผนกันดูนะจ๊ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครที่เข้ามาในปี 2024 นี้นะครับก็มีทั้ง SSR จากภาค 2 SP มากมายที่ทยอยเข้ามาให้เราได้จับได้จองได้ลองเล่นกัน บางตัวก็ทำมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนเอาไว้คั่นตู้ให้เราได้พักผ่อนกัน ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับที่ไม่มี SP เรียงกัน 5-6 ตู้ติดโอ้โห ไม่งั้นตายแน่นอน จะไปสุ่มยังไงให้หมด ณ ปัจจุบันที่ลองดูแล้วเนี่ยจางเจียงนานๆหรือว่าน้องซันซื่อข้ามได้ก็ข้ามจะดีกว่าไปสุ่ม SP หาเศษไปลงกับเสี่ยวไปลงกับน้องแมวลงกับ ถังซานเทพซีดัวดูจะมีคุณค่าแล้วก็ดูจะคุ้มค่า value มากกว่าสำหรับตัวละครพวกนั้นนะครับคิดเห็นตัวอะไรยังไงชอบตัวไหนเลือกมา1ตัวคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปพร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเลือกตัวละครตัวนั้นที่ว่าเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่และดูดีในศาสตร์คุณในปี 2024 นี้สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างเพราะว่าด้นสดปกติจะเขียนสคริปต์แต่เนื่องจากวันเวลาจันมีไม่พอเพราะเนื่องจากอีกไม่กี่วันจะต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดแล้วเลยต้องทำคลิปทยอยไว้ให้น้องๆดูในช่วงสิ้นปีอาจจะติดขัดบ้างก็ขออภัยหวังว่าจะไม่ว่ากันนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ลืมบอกไปตัวละครแห่งปีปีนี้ของจานคือ เซียวไป SP ครับมาสิ้นปีแต่ชิงคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง ก็น้องสวยอะ เนาะ